สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2565 นะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องเม็ดกระเจียวอุษานะคะ ว่าเม็ดของกระเจียวอุษาเนี่ยเป็นลักษณะยังไงแล้วอยู่ตรงไหนของ อุษาแล้วจะเก็บเม็ดเมื่อไหร่นะคะ วันนี้ก็จะถ่าย คลิปสำหรับที่เป็น ดอกอุษาสวยๆให้ชมก่อนนะคะ อันนี้ดอกจะโตมากนะคะ อยู่อันนี้ปลูกในเข่งนะคะ อันนี้ดอกสวย ต้นใหญ่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ อันนี้ช่อดอกจะยาวนะคะ ต้นนี้ช่อดอกยาวค่ะ จะดู ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาบ่ายก็จะมีแสงเข้ามานะคะ ก็จะมองเห็นแสง ของอุษาออกมานะคะ มีออร่ามากเลย แล้วก็สำหรับอุษาต้นนี้นะคะ ดอกจะใหญ่มากนะคะ จะเป็นลักษณะแบบ ใหญ่อะ เป็นช่อดอกใหญ่กว่าต้นอื่นๆนะมากนะคะ ที่เท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็จะมีความสมบูรณ์เรื่องดอกจริงนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นอุษาที่มีเม็ดเกิดขึ้นด้วยนะคะ เกิดจากการติดเม็ดก็จะมีต้น เล็กๆขึ้นอยู่ข้างๆกระถางนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นที่มี สีที่ แปลกแล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าโดน หอยแทะไปนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีความสวยของเขา นะคะ ความสวยของแต่ละดอกนะคะ ก็จะมีอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีความสวยงาม นะคะ ต้นนี้ก็จะมีความสวยงามของเขา คือความเด่นก็คือช่อดอกที่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือช่อดอกที่ยาวนะคะ เกือบ1ฟุตเลยนะคะ อันนี้ก็คือทั้งช่อดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ออกดอกมาเป็นคู่เลย สีแดงเข้มสดนะคะ ก้านเขียวนะคะ แล้ว ว่าด้วยเรื่องของเม็ดนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของเม็ดอุษาว่าอุษาเนี่ยเม็ดเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะให้ดูนะคะว่าเม็ดอุษาอยู่ตรงไหน สำหรับเม็ดอุษานะคะ จะอยู่ในช่วง ช่อดอกแบบนี้นะคะ ในช่วงช่อดอกเขาแบบนี้นะคะ ก็จะมีแล้วก็จะฟูขึ้นมาให้เห็นนะคะ นี่นะคะ จะเอาฟอร์เซปคีบให้ดูนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เนี่ยลองเอาวางใส่ทิชชูให้ดูนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ ตามช่อตรงนี้เขาจะมี แต่ว่าไม่ได้มีทุกช่อนะคะ ก็จะมีแล้วก็เขาจะอันนี้ออกมาให้เราเห็นเองนะคะ นี่ เราก็สามารถที่จะแคะออกมา แต่ว่าเราต้องดูก่อนนะคะว่า เขาแก่หรือยัง ถ้าเขาแก่เนี่ยก็ต้องใช้ เม็ดจะเป็นสีน้ำตาลนะคะอันนี้เป็นเม็ดสีน้ำตาล ก็คือ เม็ดแก่ อันนี้เริ่มแก่แล้วค่ะเก็บได้แล้ว นะคะช่อดอกเขาพอดีว่า หั่นตรงนี้มาเพื่อจะได้มองเห็นว่าช่วงของเขาอยู่ตรงไหนนะคะเขาก็จะอยู่ตามนี้แต่ว่า อย่างที่สังเกตนั่นแหละค่ะก็จะมีให้เห็นอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มีทุกช่อนะคะ ก็จะมีให้เห็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมีให้เห็นออกมาเลยนะคะเนี่ย แบบนี้ก็จะมองเห็นเลยนะคะ ส่วนเม็ดที่เก็บมาได้นะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีลักษณะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือเม็ดที่ผ่านการเก็บเรียบร้อยแล้ว จากช่ออื่นนะคะ หนึ่งช่อนี่ก็จะได้เม็ดเยอะอันนี้ที่เก็บไป1ช่อใหญ่นะคะได้786นะคะ นับเมื่อวันที่1 สิงหาคม65นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือ หัวอุษาที่แทงหน่อนะคะสามารถแยกขยายแล้วก็ทำออกนอกฤดูได้นะคะนี่ค่ะก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็เลยนำมาให้ดูแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางศึกษาค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ